นี่นี่กินข้าวมาละ
หนูก็อยากกินผัก
เดี๋ยวนี้กินข้าวสองสามคำย่าก็จะเบรกไปเดินไปทำนู่นทำนี่ไปชงกาแฟแล้วเดี๋ยวมากินต่อ
ข้อจานเขียนข้าวหวาน
ขอกินผักบุ้งหน่อยนะ
แต่ก็หมดนะไม่ใช่ไม่หมดแต่ว่าจะใช้เวลาเคี้ยวนาน อืมลำไส้มันไม่ค่อยดีอ่ะ
มันไม่ใช่ผักบุ้ง
มันใบเหลือง
กินทีเดียวแล้วมันจะท้องอืด
ก็คือบา บาหุละพาค่ะ
ใบเหลือง
ยิ่งถ้าเครียดเครียดนะยิ่งอืดเยอะเลย
บาเรียไม่มีค่ะลูก
ใบเหลืองนะ
รู้แล้วชมหนูแล้วค่ะ
ใบเหลืองนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะแกะเนี่ยแกะปลาให้เขาเพิ่มนะเนี่ยโอเคเขาไม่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 มาเอาก็ไม่เป็นไร
นะจ๊ะ
เราก็เก็บไว้กินเอง
ตู้ มาเหลืองนะจ๊ะตู้ มาเหลืองนะจ๊ะตู้
ไม่น่าเชื่อเนาะมันก็มีเรื่องเครียดเครียดปวดหัว
มาเหลืองนะจ๊ะตู้ ตู้ ไปได้อย่างไร
อ่า
ที่เธอทำได้
เขาโลนรูยัน
ลมเย็นๆเดินชมดอกไม้โอ้เมื่อกี้ย่าไปฟังคลิปของน้องคนเนี้ย
เรา
เขาสอนเขาพูดดีนะเกี่ยวกับประสบการณ์
อยากออก
ไลฟ์ไลฟ์สั้นไปก็ไม่ได้ชั่วโมง
มันมัน เย็น อยากออกไปข้างนอกมันเย็น
ยุงเยอะลูกยุงตัวใหญ่มากจะรอให้แดดมาก่อนนะแดดยังไม่มาเลย แดดมาเดี๋ยวค่อยไปนะ
แดดมาแล้ว
นู่นน่ะเหรออ๋อจริงๆด้วย
กินข้าวเสียก่อนค่ะ
เดี๋ยวย่ากินข้าวก่อนได้ไหมคะ
ย่าหลินกินข้าวไปแล้ว
นี่ไงยังกินไม่หมดเลยอ่ะไม่มีใครป้อน
ข้าวยังไม่หมดเลยเหมือนกันนี่รู้เนี่ยเลย
ไม่มีใครป้อนย่าเลยเนี่ย
หนูจะป้อน
เหรอป้อนไหวเปล่า
ไป
อ่ะ
หยิบมาให้
มีคนอยากป้อนย่าแล้ว
อันนี้กระดูกมือแค่ค่ะ
เอาเลยพี่อุ่นเอาเลย
ลิงอยากป้อน
เคี้ยวอร่อยอร่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวหก มีคนจะป้อนย่าแล้วนะนี่นี่นี่ช้อนก็ยาวยาว นี่ ใครจะป้อนย่า
หนู
ชื่อชื่ออะไรคะ
ลิงมา
ลิงอะไรนะลิงหมอบ อ่ะ อืม อืม
เอ๊ะทำไมต้องกินเอ๊ะทำไมทุกคนต้องกินข้าวข้าว
นั่นน่ะสิทำไมต้องกินนะเพราะอะไร เพราะ เพราะเราต้องอะไร เราต้องเติบโต
ต้องติดต่อ
แล้วแม่หนูใส่ชุดนอนเหมือนผู้ใหญ่เลยอ่ะ
ก็หนูอยากใส่
โอ
มัน้นุ่มๆใหม่ๆ
ย่า ย่าซื้อมานั้นเนี่ยย่าซื้อมาหนึ่งร้อยบาทย่าขอตังค์หน่อย ได้ไหม ขอตังค์ย่าหนึ่งร้อยบาท
โอเค
โอเค
ย่าเห็นชื่อลอยกระทงแล้ว
ค่ะลอยกระทงแม่ซื้อลูก สวยไหม
สวยมากเลยขอใส่นิดนึง
สวยมากเลย ขอหน่อยนิดนึง ไหนร้องเพลงลอยกระทงให้ฟังหน่อยเร็ว
ใส่หัวดีกว่า
พี่เจเก้วันนี้ทำงานใช่ไหม พี่ปุ๊กปุ๊กทำงานหรือเปล่า
ใช่ปุ๊บปุ๊บ
เจ๊ปุ๊กปุ๊กจะไปทำงานแล้ว
เป็นเจ๊ปุ๊บปุ๊บใช่ไหม
อืมเช้าเช้าเขาไม่ว่างกันหรอกลูกเอ้ย
สี่ตัวแปดสิบ
ลอยลอยกระทงเหรอ ลอยกระทง
วันที่ยี่สิบหกก็จะใส่
ยี่สิบหกใส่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 สีขาว
ใจสีขาว
ยี่สิบหกเขามีเขามีประชุม
เขามีใบสุ่ม
คนนี้เขามีลำ
เขามีลำ
เพลงอะไรนะ ลำระบำ
เจอกะ
จะ จะเนาะ
จะไป
เสียงน้ำ ไหล
คือขี้มูก
ไม่เอา สายน้ำหลัง
หลังคือขี้มูก
ถ้าครบหา
ใช่อยากคือคือกระโดดทางซ้ายอ่ะอื
คืนคื น คืนคื
ออือ
น รำระบำชาวเป็ดเนี่ย
ไม่ได้
ต้อง
ห้ามห้าม
ต้องไก่อย่างเดียวเลยเหรอ
ต้อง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 รำรำเราบอกให้เราจะหลุดตกใจใช่นะ อะไร
อืม
ใช่นะ ให้ลูกใส่ไทย
ตายทั้งคืนคืน
ลูกใส่ไทยอ่ะชื่อชื่อ
อืมพี่หนูก็กินเผ็ดๆอ่ะ เราก็เข้าใจอ่ะเวลาอายุประมาณนี้เราก็กินเผ็ดๆนะอุ้ย ย่าตดปุ๊ดอีกแล้ว ตด ย่าตดปุ๊ดอีกแล้วเนี่ยท้องมันอืดเห็นไหมบอกแล้ว กินอ๋อเมื่อวานกินกาแฟนี่ด้วยไง กาแฟอเมซอนอเมซอนกาแฟมันแรงจะตาย แต่ก็กินแล้วก็หายปวดหัวนะ <laughs> เดี๋ยวย่าจะอุ้ย ย่าจะหามุมไฮไลท์ตรงนี้นิดนึง อากาศยามเช้ามันหนาวหนาว ลมมันเย็นเย็นนะ จะออกไปข้างนอกไม่ได้ลูก ตัวเล็กมันจะตามหลานสาวย่าเนี่ย ส่อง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 ดูแดด
กันบ้านมาอ่าน มีกันบ้าน
เออไฮไลท์นิดนึง
อ่านเดี๋ยวพี่
ไฮไลท์นี่เขาจะนับเป็นนับเป็นวิดีโอให้เราหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
กันบ้านมาอ่าน